ร่วมสร้างนักสำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์
ร่มโพรู้ไหมจ๊ะฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรครับ
พี่เคยอ่านนิทานมาเขาเล่าไว้ว่ามีนางฟ้าชื่อนางเมขลาเขามีลูกแก้ววิเศษที่มันส่องแสงแวววับมากเลยแล้วก็มียักษ์ชื่อรามสูรเนี่ยเขาอยากจะได้ลูกแก้วของนางเมขลาเนี่ยมาเป็นของตัวเองเขาก็เลยขว้างขวานใส่นางเมขลาแต่เพราะว่านางเมขลาเนี่ยมีลูกแก้ววิเศษก็เลยบินหลบได้ลูกแก้ววิเศษก็คอยส่องแสงแวววาวรบกวนสายตาของรามสูรอยู่เสมอแสงจากลูกแก้วเนี่ยมันก็กลายเป็นฟ้าแลบ พอรามสูรขว้างขวานไปไม่โดนก็กลายเป็นฟ้าร้อง เวลาที่รามสูรเนี่ยขว้างขวานผิดลงไปโดนพื้นดินเนี่ยก็กลายเป็นฟ้าผ่า
โอ้โห จริงเหรอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยที่น้ำขิงเขาเล่าเนี่ยเขาเล่านิทานให้ฟัง นิทานนี่มันปรำปราเลย เขาพยายามจะอธิบายเรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า เอานางเมขลากับรามสูรมาเล่าตั้งแต่สมัยคุณตาเด็กๆก็ได้ยินแบบนี้มาแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของประจุไฟฟ้าที่ไฟฟ้ามันวิ่งถึงกัน
มันเป็นยังไงเหรอคะคุณลุง
เราลองคิดดูถ้าคุณลุงจะลองเอาลูกโป่งสักลูกหนึ่ง มา ถูไถกับเสื้อ มันก็จะเกิดการเสียดสีกันมันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าลบเกิดขึ้น แล้วก็เวลาถ้าเราเอาไปติดกับไวท์บอร์ดที่มันมีประจุไฟฟ้าบวก มันก็จะติด เพราะว่าประจุไฟฟ้ามันพยายามจะถ่ายถึงกันมันเลยดูดทำให้วัตถุทั้งสองเนี่ยมันติดกัน คล้ายๆกันบนก้อนเมฆบนท้องฟ้าก็ประกอบไปด้วยโมเลกุลของก๊าซต่างๆแล้วก็ไอน้ำเมื่อมีลมพัดจะเสียดสีกันอย่างรวดเร็วแล้วก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้ากัน ยิ่งเมื่อช่วงที่มีลมพายุ ก้อนเมฆก็จะมีการเสียดสีกันเองและเสียดสีกันกับก้อนเมฆก้อนอื่นด้วย ยิ่งสะสมประจุไฟฟ้าลบไว้จำนวนมาก เมื่อก้อนเมฆที่มีประจุไฟฟ้าไม่เท่ากันมาอยู่ใกล้กัน ก็จะคายประจุไฟฟ้าระหว่างกัน เกิดเป็นแสงสว่างและความร้อนมหาศาลอยู่บนก้อนเมฆ เราจึงเรียกกันว่าฟ้าแลบ ขณะเดียวกันความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ทำให้อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว ก็เกิดเป็นเสียงดัง เราเรียกกันว่าฟ้าร้อง ถ้าเมฆที่มีประจุไฟฟ้าขั้วลบจำนวนมาก ลอยมาอยู่ใกล้พื้นดิน ก็จะพยายามปล่อยประจุไฟฟ้าลงบนพื้นดินที่มีประจุบวก มันก็จะเกิดเป็นแสงแล้วก็วิ่งลงมาพื้นดินเราเรียกกันว่าฟ้าผ่า
ผมสังเกตเห็นว่าเวลาฟ้าแลบฟ้าผ่าเกิดขึ้นแล้ว แป๊บหนึ่งจึงจะมีเสียงฟ้าร้องตามมา ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นเพราะว่าความเร็วของแสงกับเสียงเนี่ยมันไม่เท่ากัน แสงเนี่ยมันเดินทางได้เร็วมากเลย เร็วขนาดวินาทีนึงเนี่ยมันวิ่งได้ถึง 300,000 กิโลต่อวินาทีมันนิดเดียว แต่เสียงเนี่ยวินาทีมันได้เพียงแค่1/3 กิโล หรือถ้าจะได้3 กิโล มันต้องใช้เวลา1 วินาที
คุณลุงครับ วันก่อนมะพร้าวที่บ้านถูกฟ้าผ่าไหม้เลย ถ้าเราอยู่กลางแจ้งไม่มีที่หลบพายุฝน เราจะป้องกันตัวเองยังไง หรอครับ
ถ้างั้นเราไปหาที่นั่งสบายๆตรงนู้นดีไหม แล้วเดี๋ยวคุณลุงจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะหาทางหลบภัยได้ยังไงบ้าง ดีไหมครับ อ่ะดีลงมาลงมา